สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะเดี๋ยวใจปรับไฟก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะไฟบ่แจ้งเนาะค่ะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคำเตือนค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ เราไปดูวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ก่อนนะคะพี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจศูนย์และเก้านะคะพี่น้องคะบนมา หนึ่ง สาม หกล่างสาม เก้านะคะตัวเด่นเข้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เข้าคู่สาม หกและสาม เก้านะคะ เด่นพิเศษค่ะจะให้เด่นห้าและสี่วันนี้ห้ามานะคะพี่น้อง บนมาหก แปด ห้าล่างศูนย์ ห้านะคะ ถ้าวิ่งรูดห้าก็น่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะหกเด่นรวมนะคะเด่นปกติจะให้หกและห้านะคะบนมาห้า หก สองล่างศูนย์ เก้านะคะพี่น้อง เข้าคู่สอง หก หก สองนะคะศูนย์ เก้าของเฉพาะกิจมาเข้าปกติซ้ำพี่น้องคะ เด่น วี ไอ พี นะคะจะให้เจ็ดและหกนะคะบนมาสาม ศูนย์ หกล่างสอง สองนะคะพี่น้องเข้าคู่สอง สองนะคะ ค่ะมาต่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ สิบเจ็ดกุมภานะคะพี่น้องค่ะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลสิบหกกุมภามาคำนวณนะคะสี่ตัวบนค่ะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติเก้า ห้า หก สองพิเศษแปด หก แปด ห้านะคะ วี ไอ พี หนึ่ง สาม ศูนย์ หกเนาะค่ะพี่น้อง เอามาบวกกันคือเก้าค่ะ เก้าบวกห้าบวกหกบวกสองบวกแปดบวกหกบวกแปดบวกห้าบวกหนึ่งบวกสามบวกหกนะคะพี่น้อง ได้ห้าสิบเก้านะคะ ห้าสิบเก้าลบหนึ่งเหลือห้าสิบแปดนะคะพี่น้องบวกหนึ่งได้หกสิบนะคะใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง แปด หนึ่งถึงแปด เก้านะคะแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้านะคะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าค่ะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะพี่น้อง แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะใจมัก แปดหนึ่งค่ะ แปดสาม แปดห้าค่ะพี่น้องแปดห้าห้าแปดนะคะแปดหกหกแปดใจไม่ได้วงเนาะพี่น้องเนาะวงข้างหน้าแล้วนะคะมันจะลายตานะคะ แปดเจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าค่ะใจมาเก้าหนึ่งพี่น้อง เก้าสองนะคะเก้าสี่ เก้าหกนะคะ เก้าแปดพี่น้อง แล้วก็เก้าเก้านะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะพี่น้องค่ะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้อง ห้าเก้าเก้าห้าใจไม่ได้วงนะคะมันอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะใจมักศูนย์สองพี่น้องค่ะ ศูนย์สี่นะคะศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าค่ะ ดูตัวเด่นค่ะเด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะพี่น้องอยู่ที่เก้าและแปดนะคะ เด่นพิเศษนะคะแปดและเจ็ดค่ะพี่น้อง เด่นปกตินะคะสองและหนึ่งนะคะ เด่น วี ไอ พี นะคะพี่น้องแปดและเจ็ดค่ะ เด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยซัง หวยฮานอยวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะบอผิดพี่น้องคะ อยู่ที่สองและสามนะคะ เด่นรวมก็ สองและสามเนาะพี่น้องเนาะตามสูตรการคำนวณนะคะใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้เลยนะคะเช่น เก้าแปด เก้าสาม เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งก็แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องแล้วแต่มักค่ะมักตัวใดเลือกเอาค่ะพี่น้องคะ ดูเด่นแยกไปดู ดูเด่นแยกใส่เด่นรวมแล้วก็ไปดูคู่นะคะคู่ไหนที่ ควรจะเข้าบ้างนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะพี่น้องใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจกระเสียไว้จำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ